โลก 4.5 พันล้านปีก่อน วงกลมสีฟ้าซีดที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ เคยเป็นอะไรที่ไม่เหมาะแก่การดำรงชีวิต ภูเขาไฟสีแดงที่ร้อนระอุปะทุขึ้นทั่วพื้นผิวที่หลอมเหลวทั้งหมด อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นมากกว่า 1,700 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าลาวาเสียอีก ดาวเคราะห์ที่เพิ่งกำเนิดอยู่ภายใต้ผลกระทบจากการโจมตีจากอุกกาบาตอย่างต่อเนื่อง ไม่นานนักวัตถุขนาดเท่าดาวอังคารได้พุ่งชนโลก ที่มีอายุน้อยและก่อตัวเป็นดวงจันทร์ คุณอยู่ที่นั่นไม่ได้ ส่วนเรื่องการหายใจก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย การปะทุของภูเขาไฟอย่างต่อเนื่อง ปล่อยก๊าซพิษสู่ท้องฟ้า โลกของเราจึงแทบไม่มีบรรยากาศ แต่แล้วชีวิตมีหนทางของมัน ปฏิกิริยาทางเคมีจากการปะทุของภูเขาไฟเดียวกัน ช่วยสร้างบรรยากาศ ดาวเคราะห์เย็นและแข็งตัว มีน้ำปรากฏขึ้นมา มหาสมุทรก่อตัว พวกมันเต็มไปด้วยจุลินทรีย์ที่ปล่อยออกซิเจนสู่อากาศอย่างรวดเร็ว บรรยากาศสามารถหายใจเข้าไปได้ ชีวิตที่ซับซ้อนปรากฏขึ้น และเริ่มวิวัฒนาการ ส่วนที่เหลือกลายเป็นประวัติศาสตร์ไป ทีนี้ลองจินตนาการว่าบรรยากาศที่เราใช้หายใจ เป็นผ้าห่มอุ่นๆให้โลก ปกป้องโลกจากฟองได้หายวับไปกับตา แต่ก็หายไปไม่นานนัก เพียง 5 วินาทีเท่านั้น เราจะรับมือกันได้ใช่ไหม เวลาช้าลงและ ใน1 วินาที ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบทันที ลองจินตนาการนะ คุณกำลังตะโกนหรือพูดบางอย่าง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณประหนึ่งอยู่ในอวกาศ มันไม่มีบรรยากาศให้คลื่นเสียงเคลื่อนที่ผ่าน ตอนนี้คุณรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนที่พื้นเท่านั้น และชีวิตบนโลกก็เหมือนอยู่ในสูญญากาศ ดาวเคราะห์นี้ยังสูญเสียโล่ที่ปกป้องเราจากพลังงานแสงอาทิตย์ แสงแดดจึงแรงเกิน และเป็นพิษกว่าที่จะรับมือไหว รังสีเหล่านี้มักถูกกรองตอนผ่านชั้นบรรยากาศ ความร้อนได้แผ่กระจายไปทั่วโลกอย่างเท่าๆกัน ในตอนนี้ผู้ที่โชคร้ายที่สุด คือผู้คนที่นอนอาบแดดอยู่บนชายหาด แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ ในวินาทีแรก พวกเขารู้สึกแค่ว่าอุณหภูมิสูงขึ้น พืชต่างๆนั้นไม่โชคดีเหมือนมนุษย์ พวกมันได้รับการปกป้องน้อยกว่า และไหม้เกรียมในเวลาอันสั้น แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือธรรมชาติหยุดผลิตออกซิเจน เนื่องจากไม่มีหญ้า ต้นไม้ พืช ดอกไม้ที่ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ พืชต่างๆใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ เปลี่ยนก๊าซนี้ให้เป็นออกซิเจน คุณอาจจำได้ว่าเคยเรียนเรื่องนี้ในโรงเรียน เพราะมันคือการสังเคราะห์แสง แต่ออกซิเจนที่มีค่าของเราส่วนมากมาจากมหาสมุทร รวมถึงสาหร่ายและจุลินทรีย์ด้วย มหาสมุทรปล่อยออกซิเจนจำนวนมหาศาลขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นบรรยากาศจะกระจายมันไปทั่วทั้งโลก ตอนนี้เมื่อไม่มีผู้กระจายให้เรา เราจึงไม่สามารถรับก๊าซที่มีค่าซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายได้ มนุษย์ไม่รู้สึกอะไรในช่วงวินาทีแรกๆ แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย ช่วงเวลานี้อาจเป็นวิกฤตเลยล่ะ 2 วินาทีที่ไม่มีบรรยากาศ ผู้คนที่อยู่นอกบ้านถูกแดดเผา คนที่ไปเที่ยวชายหาดไม่อาจพึ่งพาร่มได้แล้ว เพราะไม่นานมันก็ถูกรังสีความร้อนแผดเผาไปจนหมด ตอนนี้ตรงบริเวณที่อากาศแย่ เมฆทั้งหมดจะสลายหายไป เป็นผลจากอุณหภูมิสูงทำให้น้ำระเหยไปในอวกาศ ส่วนตรงบริเวณที่เป็นตอนกลางคืน ยุคน้ำแข็งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น ความร้อนได้หยุดกระจายอย่างเท่ากันทั่วโลก ฝนกลายเป็นน้ำแข็งและลูกเห็บเริ่มตกหนัก สัตว์หากินตอนกลางคืนส่วนใหญ่จะแข็ง ผู้คนที่อยู่ตามถนนในเมืองใหญ่ตอนกลางคืนจะยังไม่แข็งเลยทันที เนื่องจากเมืองสร้างความร้อนเองได้ และช่วยชีวิตผู้อยู่อาศัยสำหรับตอนนี้นะ สภาพอากาศที่เคยแปรปรวน อย่างอบอุ่น แห้ง ฝน ชื้น ลมแรง ได้ลดลงเหลือแค่2อย่าง ได้แก่ร้อนจัดและหนาวจัด น้ำในทะเลสาบ แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทรเริ่มเดือด ซึ่งไม่ใช่เพราะอุณหภูมิที่สูง แต่เป็นเพราะแรงดันลดลง อากาศหายไป ไม่มีขอบเขตระหว่างอวกาศและโลกอีกต่อไปแล้ว ดวงอาทิตย์ส่องแสง แต่ท้องฟ้ากำลังสูญเสียสีของตัวเองไป สีน้ำเงินถูกแทนที่ด้วยสีดำ โลกกลายเป็นเหมือนดวงจันทร์ โลกถูกพายุสุริยะโจมตี สิ่งเหล่านี้คือประกายพลังงานที่ยิงออกไปทุกทิศทางจากดวงอาทิตย์ เมื่อไม่มีบรรยากาศปกป้องเรา พายุที่ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดใช้งานไม่ได้ พายุจะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดใช้งานไม่ได้ ไฟดับ อินเทอร์เน็ตหยุดทำงาน และเสาสัญญาณพัง ใน 3 วินาที ธรรมชาติได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงจากอุณหภูมิที่สูงมาก แต่สิ่งที่แย่ที่สุดยังมาไม่ถึง บรรยากาศปกป้องเราไม่เพียงแค่พลังงานจากแสงอาทิตย์ แต่รวมถึงขยะอวกาศด้วย ดาวเทียมหลายพันดวงถูกปิดใช้งาน และตอนนี้ก็ตกลงมายังโลก พวกมันเริ่มโปรยปลายลงมาดั่งสายฝน และไม่ต้องมีคำเตือนใดๆ โดยปกติแล้วอุกกาบาตและสิ่งอื่นๆที่ตกลงมายังโลก จะถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศทั้งหมด ก่อนจะตกถึงพื้นผิวโลกด้วยซ้ำ แรงโน้มถ่วงของโลกดึงพวกมันเข้ามาด้วยความเร็วสุดยอด แรงต้านทานอากาศมีมากเกินไป และแรงเสียดทานก็พุ่งทะยาน ฟ้าเกิดเป็นเปลวไฟขึ้นมาทำให้คุณเห็นดาวตกบนท้องฟ้า ฝนที่แสนน่ากลัวจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด หากบรรยากาศไม่กลับมาเร็วๆนี้ อุกกาบาตขนาดเท่าเหรียญเล็กๆ จะพุ่งทะลุผ่านบ้าน รถยนต์ ทุ่งหญ้า ถนน และทุกๆอย่าง อุกกาบาตที่ใหญ่กว่าซึ่งมีขนาดเท่าลูกฟุตบอล สามารถสร้างการระเบิดที่รุนแรงได้ สถานที่ทุกแห่งจะใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ในการซ่อมแซม มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ในโลกตรงส่วนที่มีแดดจ้า อุณหภูมินั้นสูงเกินไป คุณจึงสามารถติดกระทะนอกหน้าต่างและทำไข่เจียวได้เลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดิน พวกเขาโชคดีที่สุด ผู้คนที่อยู่สถานีใต้ดินจะไม่รู้สึกถึงความร้อน อีกทั้งพวกเขายังถูกปกป้องจากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพิษได้ ทุกคนมีปัญหาในการหายใจ เมื่อปอดได้รับอากาศไม่เพียงพอ ทั้งโลกจะเริ่มตื่นตระหนก ใน 4 วินาที หลายๆ คนเริ่มรู้สึกเวียนหัว บางคนถึงขนาดหมดสติ เซลล์ในร่างกายที่ท่วมท้นด้วยออกซิเจน ตอนนี้กลับขาดแคลนแทน ร่างกายของคุณตอบสนองอย่างตื่นตระหนก และเริ่มสูบฉีดอะดรีนาลีนออกมา อัตราการเต้นของหัวใจคุณเพิ่มขึ้น และรูม่านตาขยาย สมองพยายามหาทางแก้ไขแต่ก็ไม่สำเร็จ ผู้คนเริ่มวิตกกังวลมากขึ้น พวกเขาจะจดจำความตกใจระยะสั้นแบบนี้ไปตลอดชีวิต 5 วินาทีที่ไม่มีบรรยากาศ มีออกซิเจนสำหรับหายใจน้อยลงมาก สาหร่ายและพืชกำลังไหม้หรือเป็นน้ำแข็ง แม่น้ำและทะเลสาบขนาดเล็กแห้งเหือดเกือบหมด จนมีขนาดเล็กลง เหลือเพียงแค่1 ใน 4ของขนาดเดิม โดยปกติแล้วแรงโน้มถ่วงจะเป็นตัวดึงให้นกลงมา แต่พวกมันกระพือปีกเพื่อผลักแรงต้านอากาศออกและบินขึ้น ตอนนี้กระแสลมหายไปแล้ว เหลือเพียงแรงโน้มถ่วงเท่านั้น นกกำลังหล่นลงจากฟ้า ซึ่งการกระพือปีกใช้ไม่ได้ผลแล้ว เครื่องบินก็ไม่ต่างกัน นี่ดูเหมือนจะกลายเป็นฉากสยองขวัญของจริงเลยล่ะ พรึบ และบรรยากาศก็กลับมา โลกเต็มไปด้วยออกซิเจนและความร้อน นกจัดการบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง นักบินสามารถควบคุมเครื่องบินและช่วยชีวิตคนนับล้านได้ ท้องฟ้าสีดำกลับมาเป็นสีน้ำเงิน แสงแดดไม่แผดเผามากนัก ความร้อนถูกแผ่กระจายไปทั่ว ในสถานที่หนาวๆอุณหภูมิได้สูงขึ้น ผู้คนสามารถหายใจลึกๆได้แล้ว แหล่งน้ำหยุดเดือด พืชที่รอดตายสามารถใช้กระบวนการสังเคราะห์แสงได้อีกครั้ง คุณได้ยินเสียงของตัวเองและเสียงอื่นๆอีกครั้ง ชีวิตกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้ว โอ้ อย่าลืมอุกกาบาต หินจักรวาลและขยะอวกาศหลายร้อยชิ้นเริ่มลุกไหม้ แต่มันสายเกินไปแล้ว ผู้มันอยู่ใกล้พื้นผิวมากเกินไป และไม่ถูกเผาไหม้จนหมด อุกกาบาตจำนวนมากตกลงสู่ทะเลและก่อตัวเป็นสึนามิ ส่วนอุกกาบาตอื่นที่ตกกระแทกพื้นสร้างความเสียหายรุนแรง โชคดีที่ฝนหยุดตกเร็วได้เท่ากับตอนที่มันเกิดขึ้น ยังไม่มีใครสามารถใช้โทรศัพท์ได้ เนื่องจากการเชื่อมต่อยังไม่ได้รับการฟื้นฟูหลังเกิดพายุสุริยะ คำถามเดียวในใจของทุกคนคือ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น บรรยากาศที่หายไปเพียง 5 วินาที แสดงให้เห็นว่าโลกของเราต้องการมันมากแค่ไหน มนุษยชาติคงไม่มีโอกาส หากบรรยากาศหายไปตลอดกาล โชคดีที่เรามีเทคโนโลยีที่ช่วยตรวจสอบสถานะโลกของโลกนี้ได้ ถ้ามันหายไปเราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน ผู้คนจะสร้างโดมขนาดใหญ่ที่ไม่ยอมให้พายุสุริยะพัดผ่าน ภายในเราจะสร้างบรรยากาศประดิษฐ์ที่รักษาอุณหภูมิและความดันปกติไว้ มันยังกรองรังสีดวงอาทิตย์เพื่อให้พืชสามารถปล่อยออกซิเจนได้ ภายในโดม โลกจะยิ่งดูเหมือนดาวอังคาร คุณจะสามารถออกไปที่นั่นได้ด้วยชุดอวกาศเท่านั้น ใครก็ตามที่ไม่สามารถหาที่อาศัยภายใต้โดมได้ ก็จะลงไปใต้ดิน พวกเขาจะอาศัยอยู่ลึกพอที่จะถูกปกป้องจากแสงอาทิตย์ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ดวงอาทิตย์เพื่อผลิตพลังงาน ดังนั้นจึงใช้แกนโลกเป็นแหล่งพลังงานแทน อีกทั้งไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแหล่งน้ำที่ไว้ใจได้ เพราะมันมีแม่น้ำและทะเลสาบอยู่ใต้ดินยังไงล่ะ แต่ใครจะรู้ บางทีมนุษยชาติอาจพบดาวใหม่ที่สามารถอยู่อาศัยได้แล้ว ดังนั้นหากบรรยากาศหายไปอย่างกระทันหัน ตอนนั้นเราอาจกำลังเฝ้าดูดวงดาวนี้จากระยะไกลอยู่ก็ได้